ทุเรียนนะคะ หมอนทอง durian อยากจะผ่าทุเรียน I want to cutting durian ฟังเสียงก็น่าจะสุกแล้วค่ะ ฟังเสียงดมกลิ่นคิดว่าน่าจะสุกนะคะเดี๋ยวลองมาเจาะดูสักพูสิแต่บางทีเขาบอกมันไม่สุกเสมอกันลองเจาะพูใหญ่เขาบอกว่าเออดูตามไอ้นี่ ลองดู ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมนี่ ได้ไหม มีแต่บาดมือก่อนนะนี่ อยากลองอยากลอง I wanna try by myself. Oh yeah. อืมอืม ยังไงนะนี่อุ๊ยทำไมเปลือกหนาจังเปลือกหนาจัง โอ้จะได้กินไหมนี่อันนี้พูใหญ่แล้วนี่ อู้ทุเรียนอะไรเนี่ย ไหนไหนไหน โอ้ ไม่เลวไม่เลว น่าจะกำลังกินพอดีอ่ะ ไม่เลวนะคะ ไหนลองชิมเลยพูแรกอ่ะ อือหือ หวานมันอร่อยเลยกำลังกิน กำลังกิน นะคะ เนื้อดีคุ้มเงิน อืม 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 พูแรกนะคะเนี่ย โอ้ยดูเม็ด เม็ดนิดนึง ทานเผื่อเพื่อนๆนะคะ พูเดียวคุ้ม อันนี้ลูกเล็กนะคะเนี่ย210 บาทแม่ค้าคิด200 บาท <laughs> เดี๋ยวจะผ่าส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเป็นพูๆแล้วเราก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ผ่าเบาๆนะคะผ่าเบาๆจากด้านนี้ นะแล้วก็ตัดไส้ออก โอ้ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อส่วนที่เหลือนะคะ เนื้อส่วนที่เหลือ อุ้ยสวยงามสวยงามสวยงามอลังการ นี่แหละทุเรียนปอกเองมันก็จะได้ของสวยแบบนี้นะ โอ้วิธีแงะแงะยังไงแงะยังไงว้า อุ้ยยังแงะยากอยู่ยังแงะยากอยู่โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งให้ตัดก่อนดิ ตัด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 มากขึ้นตัดมากขึ้นยังจะได้ไหม สวยงามเอาผ่าดูเลยใจร้อนใจร้อน ผ่าดูเลย อยากเห็นเม็ดอยากเห็นเม็ด โอ้เม็ดอยู่ไหนเม็ดอยู่ไหนอันนี้ กรอบนิดนึงกรอบนิดนึงแต่เราใจร้อนเนี่ยผ่าแล้วผ่าเลย ไม่รอ <laughs> นะคะโอเค โอเค ภูที่เหลือ โอ้ย สวยงามเนาะ ได้ผ่าเองนี่มันชื่นใจจริงๆเดี๋ยวจะกินหมดนี่แหละ ผ่าให้ดูเลยรู้เม็ดเม็ด <laughs> รีบกระจิ๋วหลิวเลยเอาโอเควางไว้ก่อนวางไว้ก่อนมีอีกมีอีกลูกหนึ่งเราได้ตั้งเยอะโอ้ย สวยงามสวยงาม King of fruit durian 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 โอเคโอเค King of fruit เนี่ย ดูอีกดูอีก อันนี้หวานเลยหวานเลย หวานเลย ยังมีอันเล็กอันน้อยอยู่เนี่ยยังมีอันเล็กอันน้อย อันเล็กอันน้อยไหนไหนแกะยังไงแกะยังไง แกะยังไง โอ เค Not too bad นี่ ได้เยอะเลย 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 โอเคหมดแล้ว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  ว้า เป็นผลไม้ซึ่ง สวยงาม ก็ทาน ทานเลยทานเลยอ้าว จะได้มีความสุขไปพร้อมๆกัน โอ้ อ๋อ เมื่อกี้เม็ดลีบมากมันหลุดไปแล้วนะคะ หลุดไปแล้ว Thanks so much for visiting my channel palida77 ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเยี่ยมชม ปาริดา 77 Thanks so much. See you next video. Bye bye.